ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ร้านดอกไม้บานไม่รู้โรย ชาแนลไวท์
ตอนนี้ทั้ง 3 ทีมกลับมาแล้วนะฮะ เราต้องมาดูกันต่อไปว่าถึงแม้ว่าแต่ละทีมนั้นอาจจะทำเวลาได้น้อยก็คือวิ่งเร็วมากโดยเฉพาะทีมแรก
ผมอะครับทีมผมครับ
โอ้โห 4 นาทีกว่า
4 นาที 13 วินาทีค่ะ
ในบอกเทคนิคซิว่าทำไมถึงทำให้เร็วขนาดนี้ได้
ก็เงินไงคะเงินเป็นตัวแปรสำคัญนะเรา
โกง
ทำเวลาเราจะไม่ยอม
โกงหรือเปล่าโกงหรือเปล่า
โกงหรือเปล่าส่วนลดเธอจะได้เยอะเท่าฉันหรือเปล่าส่วนลดอ่ะ
ได้เยอะอยู่แล้วแจ็ค
ความท้าทายอยู่ตรงไหนเต๋อความยากอยู่ไหน
บางทีอ่ะเนี่ยผมจะบอกเลยครับเป็นเทคนิคเลยให้ฟังกันเลยเพราะบางคนเนี่ยเรารู้สึกว่าวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนจะเร็ว จริงๆอ่ะบันไดเลื่อนเราไม่รู้มันเลื่อนเป็นกี่โมงไงใช่ป่ะไม่รู้มันเลื่อนไปตอนไหน
อ๋อ
เราวิ่งบันไดตรงๆเนี่ยสบาย
เต๋อไปเขียนบทหนังไปตรงนี้เขาช้อปปิ้ง
โอ้ยบางทีก็ต้องกรองนิดหนึ่งนะฮะเอาละฮะรู้สึกยังไงกับทีมแรกมีอะไรจะบอกเขาไหมครับมีอะไรจะบอกเขาไหมครับ
ก็ด่าเขาไปแล้วไงคะ
มีอะไรจะบอกเขาไหมครับ
โอ้ยไม่ด่าครับผม
คุณกับเต๋อนี่รักกันไม่ใช่เหรอฮะ
รักกันครับแต่ตอนนี้ผมเริ่มเกลียดแล้วครับ
โอเค ถ้าทีมไหนช็อปครบ 7,500 บาทรับฟรีไปเลยครับกระเป๋า Champion Bag
แม่ ฉันได้กระเป๋านี่ฉันได้กระเป๋าบอกแม่ก่อน
มูลค่า
ขอเสียบปลั๊กแล้วแนบหูไปได้ไหมครับ
มูลค่า 590 บาทไปเลยนะฮะ
โอ้ยจริงเหรอ
ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ได้จริงๆใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวเราไปคิดเงินกันเลยนะฮะทีมแรกครับมาดูว่าคุณได้แล้ว Mr. Fish อยู่ไหน
นั่นครับข้างหลังคุณแมทธิวดีนครับ
นี่ครับคุณได้ส่วนลดถึงไม่ใช่ว่าชุดนี้ได้ส่วนลดทั้งร้านเลย
อ๋อ
ถ้าคุณไปที่ร้าน Mr. Selfridge คุณอาจจะได้มีส่วนลดสูงถึง
ทัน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 
ลด 70% เหลือเท่าไหร่ครับ
1,437 บาทค่ะ
1,437 บาท
โอ้ยทำไมแต่งหน้าเต็มมาวันนี้ปกติไม่แต่งหน้า
บังเอิญหรือเปล่าเขาแต่งอย่างนี้ทุกวันเหรอมั้ง
Calvin Klein Jeans Calvin Klein Jeans ได้ส่วนลดถึง
60%
60% รับไปเลยครับ 60% 60% เหลืออะไรครับผม
เหลืออะไรครับ
3,000 บาทถ้วนค่ะ
3,000 บาทถ้วน
ของร้านกินหน่อย
ต่อมา Kurt Geiger ราคารวมถูกสุดชนะ
โอ้โหด้านนี้ลุ้นกว่า
50%
3,475 บาท
3,475 บาทครับผม
เอาโดเอาโดเอาโดแกะ yes
This is my first game show.
Your first?
Yes.
One.
70%
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
แคชเมียร์
1,707 บาทค่ะ
1,707 บาท
ถูกมากเลยอ่ะ
เราเล่นยิมมาแล้ว
ถูกต้อง
เราลืม
ถูกต้องเล่นกล้ามมาแล้วคุณโชว์คนเดียวเลย
ไม่ช่วยอีก
นี่เขาโชว์คนเดียวได้นี่ดูโอ้โหโอ้โห
ของใคร
70%
เยอะ
4 by 4 man ลดสูงสุดถึง 70%
เท่าไหร่ครับ
โอ้ยนึกว่าคิโน
777 บาทค่ะ
เฮ้ย777 บาท
เดี๋ยวคะแนนรวมเท่าไหร่ครับพี่
1396 บาทค่ะ
1390 บาทครับ
โอเค คุณหยิบมาเลย Charles & Keith ของคุณน่ะ เอาล่ะเดี๋ยวกันนะฮะ เราจะได้ส่วนลดทั้งหมด นี่เลยฮะ 30% ได้ส่วนลดเท่าไหร่ครับ
30% ครับ
2,233 บาทค่ะ
เพโดรส่วนลดที่คุณได้ก็คือ
15%
15%
โอ้ที่ผมน้อยอ่ะ
3,272 บาท
เราได้สุดยอดจริงเลยนะครับ
จริงๆแอชแอชแอชเราดึงกันดีกว่าฮะ
50%
50% ครับ
4,950
อะไรนะฮะ
4,950
4,950 บาทเหลืออะไร
เหลืออะไร อะไรนะ ฮะลดสูงสุดถึง
70%
เฮ้
เหลือ 537 บาทค่ะ
537 บาท
Super Sport เย้โอเค ออกมาเป็น 50%
รวมได้เลยครับ
ลดแล้วเหลืออันนี้ Supersport ลดแล้วเหลือ 795 นะคะ
เท่าไหร่
ราคารวม 11,787 บาท
ว้าวเขียนตากี่โมงคะเนี่ย
สวยอะพี่
ต่อไปทีมพี่อ้น
H&M
H&M
นี่จะบอกว่าเราเนี่ยถ้าได้สัก 9,000 9,000 กว่าๆเราชนะเลย
ไม่ใช่ มันต้องยิ่งน้อยยิ่งชนะ
ก็ฉันก็น้อยกว่าแกแกหมื่นนะ
ไม่แล้วเธอเปิดป้ายเหรอเธอ
เข้าใจองค์รวมเปล่าวะเข้าใจองค์รวมเปล่ามาซูดอีก
H&M ของคุณได้ส่วนลดถึงนี่เลย
50% เหลืออะไรจ๊ะ
ลดราคาแล้วเหลือ 500 บาทถ้วน
500 บาท
ต่อมา Topshop Topman
แต่เราอาจจะแพ้ตรงเตารีด
เตารีดเหลือ200
รอลุ้นนะครับ 70%
เหลือ 825 บาทค่ะ
825 บาท 825 บาท
บาท
รวมกันพันกว่าบาทเองอะทีมแกแพ้ไปแล้วแกไม่ต้องลุ้นแล้ว
คุณแม่มีเตารีดอยู่
Forever 21
90 90
ให้มาเถอะค่ะถ้าจะ90นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
0 70%
โอ้ย
เหลือ900 บาทถ้วน
เหลือ 900 บาทถ้วน
ช่วยคุณเอกกรุณาหยิบ B2S หน่อย
BTS นะคะ Here B2S
20%
ลดแล้วเหลือ
หนังสือ200กว่าบาทแล้ว20 เซนเหลือ
ทำไมมันหลักร้อยตลอดเลยทีมเนี้ย
คุณยาเขาคิดเป๊ะ
เหลืออันสุดท้าย Power Buy Power Buy ลดถึง 80%
Power Buy เตารีดเหลือ 7,700
จะนี่เหลือ 7,740
บวกแล้วเหลือเท่าไหร่คะ
ราคารวม 1360
1360
ทีมที่ 1 หลังจากที่จะมาร่วมแข่งขัน The Greatest Grand Sale Shop Champion กับเรา ทีมที่ 1 ได้ส่วนลดแล้ว คำนวณออกมาเป็น ทีมที่ 2
แพ้สิ
ทีมที่ 3แต่ว่าทีมชนะคือทีมที่ 3ขอปลอบใจฟังนะฮะทีมของเต๋อและแจ็คนิดหนึ่งว่าพระเจ้ามักจะให้มาไม่เท่ากันนะครับบางทีเนี่ยเขาอาจจะให้หน้าตาเรามา หรือว่าเขาอาจจะให้ความสามารถในการเล่นเกมโชว์
ใช่แต่บาปบุญนะคือพวกเราอะเล่นตามอารมณ์จริงๆ ไม่ได้คาดหวังว่าจะ
ก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากแต่ก็
ไม่ได้หวังว่าจะมาถึงจุดตรงนี้เลย
คะแนนผิดนับผิดครับเมื่อกี้
คุณนี่คะอย่านี่รายการยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนะคะ
ถ้าคุณมานับอีกตอนนี้ดิฉัน
ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมที่ 3
กาญจนวาลายลักษณ์สิริค่ะพี่เอ
คุณกาญจนวานพี่เอของเราสวัสดีครับพี่
เอที่จ้าที่จ้า
เป็นยังไงบ้างสนุกไหม
สนุกเหนื่อยแทนน้ำเนาะแล้วก็เหมือนแจ็คจะกินแคชเชียร์ตลอดเวลา
แจ็คคนนี้มาเผลอนี่แจ็คอาจจะ
พี่เอค่ะ
พี่เอมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลยครับ
น้องค่ะ
น้องครับ
น้องค่ะ
น้องครับ
น้องโอ๊ต
แล้วมีป้ายรางวัลด้วยนะคะ
มามีแก
รางวัลชนะเลิศ 60,000 บาท
60,000 บาท
ไม่แบ่งให้น้องเราหมดเลย
นี่เขาย้ายทีมด้วยนะเต๋อย้ายทีมเนาะ
เต๋อเรามีรางวัลปลอบใจสำหรับทีมที่ไม่ชนะนะครับ
รองชนะเลิศ
รองชนะเลิศได้ 20,000 บาท
โอ้นั่นได้
ไหน
ทีมที่ 3นะคะก็เรียกว่าทีมรองชนะเลิศเหมือนกันนะคะก็ได้รางวัลเท่ากับเราเลย 20,000 บาทค่ะ
ทีมที่แพ้นะอย่างแจ็คนี่ก็ต้องไปเป็นพนักงานติดตามด้วยนะ The Greatest Grand Sale ลดสูงสุดถึง 80% ถึงเมื่อไหร่ครับ ถึงเมื่อไหร่ครับ
ถึงที่17 กรกฎาคม
ลดค่ะ
ถึง 47 กรกฎาคม
17 พอ
ถึงวันที่ 17 กรกฎาคมนะฮะทีมไหนช็อปครบ 7,500 บาท รับฟรีกระเป๋า Champion Bag มูลค่า 590 บาท ทุกทีมนะครับ เย้
เอาทุกคนเอาสีฟ้า
ทีมละใบ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปทำโทษคนที่แพ้ แล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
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 ให้ช่วยอะไรไหมครับ
ครับ ร้าน
B2S ครับ
นี่ครับ รถไฟเลย แล้วก็
ไม่ใช่แล้วนะ BTS ครับผม
BTS
B2S นะฮะ อยู่ฝั่งนู้นเลยครับ ต้องขึ้นไปประมาณ
ชั้น 4 นะคะ
ชั้น 4 ใช่ไหมสุดทางเลยครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปซุปเปอร์สปอร์ตรู้สึกเหมือนจะ
ต้องขึ้นไป 2 ชั้นครับผม
ใช่ แล้วก็ไปหาเองครับ
ล้อเล่นล้อเล่น2ชั้นอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะฮะ ไปซื้ออะไรฮะ ซื้ออะไรฮะ
ก็ซื้อพวกกีฬา
ทำไมหน้าเหมือนกันเลยฮะทำไม อ๋อ ไม่ใช่ล้อเล่น ขอบคุณครับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย